ทำเอาแฟนคลับเซอร์ไพรส์หนักมากนะคะ เมื่อล่าสุดเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ของเกาหลีใต้อย่าง 2021 Asia Song Festival นะคะ ได้เผยรายชื่อของศิลปินสุดฮอตที่จะตบเท้าขึ้นโชว์ในปีนี้นะคะ ในนั้นก็มีชื่อของ 2 ศิลปินหนุ่มชาวไทยนะคะ ร่วมอยู่ด้วยนะคะ ทั้ง BAMBAM กันพิมุก แล้วก็มิว ศุภศิษฏ์นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ BAMBAM ยังรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการคู่กับซันดาราพักอีกด้วย โดยไลน์อัพศิลปินที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นนะคะ อัดแน่นไปด้วยทัพศิลปินสุดฮอตจากประเทศเกาหลีใต้นะคะนำโดย NCT Dream BAMBAM ATEEZ Astro Brave Girl Pentagon Everygirl AB6 Weekly Omega X นะคะ พร้อมสมทบด้วย list ของ 6 ศิลปินที่กำลังได้รับความสนใจในระดับเอเชียนะคะ ทั้งจากจีนนะคะ จากอินโดนีเซีย จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาเลเซียค่ะ ประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ มิว ศุภศิษฏ์จากประเทศไทยค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้บินไปขึ้นโชว์สดบนเวทีในงาน 2021 Asia Song Festival นะคะ ที่เกาหลีใต้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ แต่มิว ศุภศิษฏ์ค่ะ ก็ได้ซุ่มเตรียมการแสดงสุดพิเศษเอาไว้เพื่อมอบให้แฟนๆ แบบเต็มที่แน่นอนนะคะ และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถรับชมงานนี้ได้ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ผ่านสตรีมออนไลน์ที่ช่อง SBS MTV YouTube The K-pop นะคะ แล้วก็ทาง Official Page ASF นะคะ ติดตามได้วันที่ 9 ตุลาคมนี้นะคะ และคลิปนี้เช่นเคยค่ะ ฝากคุณผู้ชมค่ะ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ และมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า